สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับการใช้สื่อและของเล่นห้องคลินิกนะ อันนี้เรียกว่าลูกบาศก์ Shashibo ก็ลูกบาศก์นี้นะ มันสามารถเปลี่ยนหน้าตาได้ เช่นเป็นลูกบอลหรือเป็นดาว และยังได้อีกเป็น10แบบเลย แถมแต่ละแบบเอามาประกอบร่างกันได้อีกแบบเมื่อกี้เนาะ รวมแล้วเป็นร้อยๆแบบเลยแหละ ก็ แบบแรกที่จะสอนนะ คือการทำให้มันออกมาเป็นกล่อง แบบนี้ แบบที่สองที่จะสอนคือทำเป็นลูกบอล โอเคเนาะ มาเริ่มจากกล่องก่อน เราเริ่มจากรูปไหนก็ได้ เราจะมาเริ่มที่จุดเดียวกัน คือคลี่ออกมา คลี่ออกมาให้มันเป็นกลมๆแบบนี้ จะได้เริ่มที่เดียวกันเนาะ อันนี้เชื่อว่าทำได้ทุกคน พอเสร็จแล้วเราสังเกตนะ ไม่ว่าจะมองตรงไหนมันจะพลิกกลับได้ไหมพลิกกลับได้ หรือมองมุมนี้ก็พลิกกลับได้แค่คนละทาง เริ่มตรงไหนก็ได้นะ สมมติเริ่มที่นี่พลิกกลับได้ เราก็พลิกกลับมาเลย ชึบ ถ้าทำถูกนะ มันจะพลิกกลับได้3ที่ต่อฝั่งหนึ่ง นี้พลิกมาเสร็จแล้ว เราก็ดูต่อ อันนี้พลิกไม่ได้เนาะ เพราะติดอันเดิม สิ่งที่พลิกได้คืออันนี้ เราก็พลิกมันกลับมา คอยรักษาของเก่าไม่ให้เสียด้วยนะ ต่อมาอันสุดท้ายละ คืออันนี้ก็พลิกมันกลับมา ชึบ สามอันนี้เสร็จแล้ว เอามันมาชนกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปที่เอาไปประกอบร่างเป็นอันอื่นได้ มันคือครึ่งหนึ่งของกล่อง เห็นไหมกล่องส่วนนี้ ที่เหลือเราแค่ปิดมันลงไป กดตรงกลาง แล้วประคองกล่องข้างล่างไม่ให้มันเสีย ชึบ ชึบ เหลืออันสุดท้ายละ ชึบ เสร็จแล้ว อันนี้คือวิธีการทำกล่องนะ ต่อมาคือวิธีการทำลูกบอล ก่อนที่เราจะทำลูกบอล เรารู้จักหน้าของมันก่อน มันจะมีแค่3หน้าแค่นั้นแหละ แบบแรกคือสามเหลี่ยมด้านเท่า แบบที่2คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มันสูงหน่อยคือหน้านี้ แบบที่3คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นแบนแบบนี้ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเตี้ยๆนะ ก็วิธีการสร้างลูกบอลนะ เราเริ่มจากที่เดียวกันแล้วกันคือคลี่ออกมาก่อน จริงๆเริ่มจากหน้าไหนก็ได้นะ จากนั้นมองสามเหลี่ยมหน้าจั่วเตี้ยๆที่พูดถึงเมื่อกี้ อันนี้เนาะ เอามันมาชนกันไอ้สามเหลี่ยมหน้าจั่วเตี้ยๆเนี่ย ชึบ แล้วประคองไว้นะ อย่าให้มันเสีย แล้วก็ดูอีกฝั่งสามเหลี่ยมหน้าจั่วเตี้ยๆ เอามาชนกัน ประคองไว้ อีกฝั่งก็เหมือนกัน เอามาชนกัน จบ ลูกบอลมันจะยากหน่อยตรงที่ต้องประคองไว้ตลอด โอเคเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวรวมร่างให้ดูนะ อันนี้เดี๋ยวทำเป็นกล่อง ก็พลิกย้อนกลับมาเนาะ ถ้าคล่องแล้วก็ทำไวๆได้เลย แล้วก็เอามาชนกัน ก็จะได้รูปกล่องครึ่งหนึ่ง แล้วก็ปิดเข้าไป ปิดเข้าไป ปิดเข้าไป วิธีการรวมร่างก็เปิดฝาลูกบอลออกมา แล้วก็เอากล่องยัดใส่เข้าไป มันจะลงล็อกกันพอดี เห็นไหมเสร็จแล้วการรวมร่างไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะก็อาจจะเอาดาวมาอยู่ข้างนอกเอาลูกบอลยัดเข้าไปแล้วก็ยังได้อีกหลายแบบเลยแหละเป็น10เป็นร้อยแบบเลยลองมาเล่นกันได้ที่สุรนารีชั้น6อาคารเฉลิมพระเกียรติขอบคุณครับ